อีกไม่ถึง ยี่สิบ ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ประมาณช่วงเวลารุ่งสางของบ้านเราประมาณตีสามได้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ทราบกันแล้วว่า ตัวเกมที่จะได้เล่นในอนาคตอันใกล้ จะมีเกมอะไรบ้างกับตัวเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ห้า กับตัวงาน PlayStation Showcase สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเอง และในตัวงานนี้ก็จะมีตัวข้อมูลเกมในระดับ Triple A ได้เอามาเปิดตัวกันก่อนเสมอนะครับ ถึงแม้บางเกมนั้นจะลงให้กับตัวแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยก็ตาม ซึ่งถ้าจากตัวความคิดของผมที่ได้เก็งๆกันเอาไว้นะครับ ก็คงน่าจะต้องเป็นตัวเกมอย่าง spiderman สอง ที่จะต้องมีตัวระบบการเล่นอย่างตัว gameplay ออกมาให้เห็นแล้วนะครับ ว่ามันจะว้าวหรือเจ๋งได้ขนาดไหน ส่วนตัวเกมที่มีข้อมูลมาก่อนหน้านี้บ้างแล้วก็อย่างเช่น ค่ายเกมสตูดิโอจากเกาหลีอย่างเช่น Shift Up กับตัวเกมอย่าง Stellar Blade ก็น่าจะมีตัวอย่างข้อมูลเพิ่มเติม กับตัวอาวุธที่ใช้ในการต่อสู้ หรือถึงขั้นการกำหนดตัววันวางจำหน่ายอย่างชัดเจน ในงานนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าจะเอาตัวข้อมูลที่แบบชัวร์ๆเลยที่ทาง PlayStation บอกไว้นะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของตัวเกมต่างๆ ที่จะลงให้กับตัวระบบอย่าง พี เอส วี อาร์ ทู ซึ่งก็ต้องดูกันนะครับว่าในงานนี้อย่างทีม Asobi ในเครือของ PlayStation Studio นั้น จะมีตัวผลงานออกมาโชว์ใหม่ๆไหม ที่นอกเหนือจากตัวเกม Astro Bot นะครับ ที่ตัวเกมนี้เคยฝากลวดลายไว้ในเวอร์ชั่นของ พี เอส วี อาร์ เวอร์ชันแรกนะครับ ก็ต้องรอดูกันว่าแฟรนไชส์ตัวเกมนี้จะโผล่เข้ามาอยู่ใน พี เอส วี อาร์ เวอร์ชันที่ สอง ด้วยหรือเปล่า หรือจะมีตัวเกมอื่นๆที่เป็นแบบเวอร์ชัน วี อาร์ จนอยากจะซื้อตัว พี เอส วี อาร์ สอง เพิ่มขึ้นได้เลยหรือเปล่า ก็ต้องรอดูกันนะครับ แต่มันก็ยังมีตัวเกมอีกตัวเกมหนึ่งนะครับ ที่หลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอเล่น หรือถึงขั้น พรีออเดอร์ไปแล้วด้วยเช่นกัน กับตัวเกมที่ชื่อว่า Final Fantasy ภาคที่ สิบหก นั่นเองนะครับ ที่มันจะมีเซอร์ไพรส์ในการประกาศวันที่จะปล่อยตัว demo ให้ทดลองเล่นกันก่อน ก่อนที่ตัวเกมนี้จะวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน โดยที่คาดเอาไว้ว่ามันก็น่าจะถึงเวลาอันควรแล้วที่จะให้เหล่าเกมเมอร์ได้ทำการทดสอบ หรือลองเล่นตัวเกม Final Fantasy ภาคที่ สิบหก ในตัวแบบฉบับของตัวเกม demo นะครับ ที่จะได้ลิ้มรสตัวระบบ gameplay กันก่อน ยิ่งสำหรับเกมเมอร์ที่ยังลังเลว่าจะ Day One หรือซื้อวันแรกดีไหม ก็น่าจะได้เป็นตัวตัดสินใจได้เลย โดยก็คาดคาดกันไว้ว่าตัว demo อย่างช้าสุดที่น่าจะปล่อยออกมาให้ได้ทดลองเล่นกันนั้น ไม่น่าจะเกินสัปดาห์แรกของเดือนหน้า หรือก่อนตัวเกมจะวางจำหน่ายประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ เพราะสื่อหลายๆสำนักก็ได้สัมผัสตัวเกมนี้กันมาบ้างแล้วนะครับ และคราวนี้ก็จะได้ถึงคิวของชาวเกมเมอร์กัน ดังนั้นก็ต้องรอลุ้นกันกับในตัวงาน PlayStation Showcase สองพันยี่สิบสาม ในวันพรุ่งนี้กันนะครับ กับตัวข้อมูลของตัวเกม Demo Final Fantasy ภาคที่ สิบหก ว่าจะมีการประกาศออกมาให้รับทราบกันเลยหรือเปล่า แล้วก็ตัวเกมนี้มันก็มีข้อมูลต่างๆที่พูดกันออกมาบ้างแล้วนะครับ ว่ามันมีตัวระบบการต่อสู้ที่ทาง Square Enix นั้นได้สร้างออกมา ได้อย่างยอดเยี่ยม และเจ้าตัวระบบการต่อสู้หรือระบบ gameplay นี่แหละครับ ที่ก็คาดว่าจะทำให้กลุ่มผู้เล่นหน้าเก่า ที่หมดไฟในการเล่นเกมไปแล้ว ให้กลับมามีความสุขอีกครั้งได้อย่างแน่นอน หรือจะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ ก็เล่นได้สนุกและเข้าใจง่าย แถมตัวเกมนี้ก็ยังมีฉาก cutscene แบบเจ๋งๆ รวมๆแล้วก็มีระยะเวลาถึง สิบเอ็ด ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเรื่องของตัวเนื้อหา และตัวเรื่องราวของโลกเวทมนต์ในภาคที่ สิบหก นี้ มันต้องเข้มข้นอย่างแน่นอน เพราะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ ว่าตัวเกม Final Fantasy ภาคที่ สิบหก ได้รับการจัดเรตติ้งอยู่ในระดับ M ซึ่งหมายความว่าใครก็ตามที่อายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปี จะไม่สามารถซื้อเกมนี้ได้ หากไม่มีผู้ปกครองอยู่ด้วย หรือแม้จะเป็นตัวข้อมูลที่บอกว่าการใช้เวลาในการเล่นเกมนี้ให้จบตัวเนื้อเรื่องหลักเลยนั้นนะครับ ก็จะต้องใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ถึง ห้าสิบ ชั่วโมง ฟังดูไปอาจจะดูน้อยไปหน่อย ไม่สะใจใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆทำตัวภารกิจหรือ side quest ต่างๆรวมด้วยแล้วนั้น มันก็อาจจะต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่า ดังนั้นตัวระยะเวลาในการเล่นเกมนี้แบบเต็มที่เลยนั้น ก็น่าจะต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับ ถ้ามองแบบนี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าแน่นอน กับค่าตัวแผ่นเกมราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท กับตัวเกมนี้นะครับ และนี่ก็เป็นตัวข้อมูลที่ผมเอาหยิบมาพูดคุยกันก่อน กับตัวเกมต่างๆ ก่อนที่จะถึงตัวงาน PlayStation Showcase ในช่วงเช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้นะครับ และตัวข้อมูลเหล่านี้ก็จะมีความชัดเจนมากขึ้น หลังจากตัวงานนี้จบลง จะว้าวหรือตื่นเต้นหรือเปล่า พรุ่งนี้ก็ได้ทราบกันแล้วนะครับ กับทิศทางตัวเกมต่างๆของเครื่องเกมตัวนี้ ที่ยังคงความเป็น Exclusive ได้มากอยู่ไหม กับ PlayStation ห้า ก็ต้องรอดูกัน
Child of fate,
และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
awaken, Ifrit.